สวัสดีค่ะทุกๆคน สวัสดีนะคะ กับวันนี้เนาะเป็นวันศุกร์นะคะ เป็นวันศุกร์แล้วนะคะ วันที่1นะคะ กรกฎาคมนะคะ เจอกันทุกเช้ากับเพจพี่แป้งปั้นข้าราชการนะคะ กับการติวฟรีทั้งหมด 4 วิชาเลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ก็ทักทายครูส้มได้เลยนะคะ พิมพ์ชื่อเล่นแล้วก็ทักทายกันได้เลยเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ สวัสดีคุณ บุ๋ม สวัสดีคุณณัฐวัฒน์ค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้อากาศแจ่มใสมากเลยเนาะ วันนี้ก็ มีข้อสอบมาให้ฝึกทำอยู่2ข้อด้วยกันนะคะ ก่อนอื่นเราจะไปติวเนาะ เราก็ไปดู คำคมหรือแรงบันดาลใจนะคะ ที่ครูส้มได้นำมาฝากทุกๆคนในเพจเนาะ ก็คือว่ามันยากที่จะเอาชนะคนที่ไม่ยอมแพ้นะคะ ความหมายเขาก็ตรงตัวอยู่แล้วเนาะว่า มันยากเป็นการยากที่จะเอาชนะ ใครที่ ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆนะคะ ฉะนั้นเราจงอย่าเป็นคนที่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ สู้นะคะ สู้ต่อไปนะคะ สู้จนกว่าจะประสบผลสำเร็จนะคะ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะคะ หากใครไม่มีความพยายามแล้วนะคะ ก็จะ ไม่ประสบผลสำเร็จเลยนะคะสำหรับการสอบเป็นข้าราชการนะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยเนาะ สวัสดีค่ะ น้องแอ สวัสดีน้องแอค่ะ เดี๋ยวเราไปเฉลยกันเลยนะคะ ใครได้คำตอบแล้วก็ส่งมาได้เลยเนาะ วันนี้เป็นการติวครั้งที่ 50 แล้ว โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะคะ รวดเร็วมาก เจอกันอยู่ 50 ครั้งแล้วนะคะ <laughs> นึกถึงวันแรกที่เราได้พบกันนะคะ วันนี้เป็นครั้งที่ 50 แล้ว เนาะ นานมากเลยนะคะ โอ้ แต่สู้พี่แป้งไม่ได้นะคะ หลายร้อยครั้งแล้ว <laughs> เขาบอกว่าอะไรนะคะ Gulliver's Travels ขีด written by Jonathan Swift ข้อสอบลักษณะนี้นะคะ ได้นำมาให้ทุกคนนะคะ ลองฝึกทำแล้วในเรื่องของ passive voice เนาะ passive voice ถ้าเห็น by ตัวนี้แปลว่าอะไรเอ่ย ถูกกระทำนะคะ ถูกทำเนาะ ใครได้คำตอบแล้วก็ส่งมาได้เลย Gulliver's Travels ขีด written by Jonathan Swift A was B were C have D are ใครได้คำตอบแล้วส่งมาได้เลยนะคะ Travel ก็คือเกี่ยวกับหนังสือพวกท่องเที่ยวเนาะ หนังสือท่องเที่ยวเนี่ย ถูกเขียนโดยโจนาธาน สวิฟต์ passive voice ก็คือ verb to be บวกด้วย verb ช่องที่ 3 นะคะ ผันตาม tense เนาะ ผันตาม tense อันเนี้ย ผันตาม tense เราก็ใส่เขาเรียกว่าอะไร ใส่จินตนาการใส่ไอเดียเข้าไป หนังสือเนี่ยถูกเขียนแล้วนะคะ ถูกเขียน ตัวนี้น่าจะเป็นข้อไหนนะคะ travel ถูกเขียนโดยโจนาธาน สวิฟต์ คุณกันนิกาตอบข้อ อะไรเอ่ย เดี๋ยวนะคะครูดูก่อนเนาะคุณแอสแมนตอบ A คุณเดี๋ยวกลับมาดูย้อนหลังนะคะ คุณบุ๋มบอก คุณณัฐวัฒน์สวัสดีค่ะ คุณแอสแมนตอบ A คุณกันนิกาตอบ A น้องแอตอบข้อ A มีคุณแอสลีนาตอบอะไรเอ่ย B ข้อนี้นะคะ มันเป็นเกี่ยวกับหนังสือท่องเที่ยวเนาะ มีเขาเรียกว่าอะไร เป็นลักษณะ มีอันหนึ่งอันเดียวในโลกเนาะ ถูกเขียนโดยโจนาธานคนเดียวนะคะ ฉะนั้นใช้อะไร was นะคะ ตอบ A ข้อนี้ตอบ A นะคะ ถูกต้องค่ะ หลายๆคนก็ตอบถูกต้องเนาะ ต่อไปข้อที่ 100 นะคะ ข้อที่ 100 เนาะ The sweater that ขีด the sweater that ขีด blue is my favorite ให้เติม verb ใส่ตรงนี้ verb ช่วยใส่ตรงนี้นะคะ A were B are C have D is the sweater มันก็มี keyword ไว้ให้แล้วนะคะ มี keyword ไว้ให้แล้ว the มีข้อสอบ มีในข้อสอบรอบที่แล้วนะคะ เจอ the ตอบอะไรนะคะ the sweater the ก็คือเจาะจงเนาะว่าเป็นสเวตเตอร์ตัวนี้ เสื้อกันหนาวตัวนี้นะคะ that are are ไม่ได้เนาะตัดออกไปเลยนะคะ ตัดออกไปเลยนะคะ have ตัวนี้ใช้กับประธานพหูพจน์นะคะ ฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ D นะคะ ตอบข้อ D ถูกต้องแล้วค่ะ คุณกันนิกา คุณแอสแมนใช่ไหมคะ โอเค เนาะ อ่ะ อันนี้นะคะมัน อาจจะดูว่าเป็นโจทย์ที่ง่ายนะคะ แต่โครงสร้างประโยคของเขาเนี่ย มันจะเป็นโครงสร้างเดียวกันทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งหมดเลย ถ้าเราไปเจอข้อสอบในลักษณะนี้นะคะ โจทย์อาจจะเปลี่ยนแต่โครงสร้างยังเหมือนเดิมนะคะ ฉะนั้นถ้าเราทำข้อสอบในลักษณะนี้ที่มันง่ายนะคะ ไอเดียของเราก็จะแม่นนะคะ ไอเดียของเราก็จะแม่น เราก็จะจำแม่นกว่าตัวที่มันยากๆนะคะวันนี้ก็ คุณณัฐวัฒน์ก็ตอบข้อดีนะคะ ถูกต้องนะคะ ส่วนใหญ่แล้วตอบ 99% เลยนะคะ วันนี้ตอบถูก 99% เลยใครที่ตอบผิดก็ไม่เป็นไรนะคะ ผิดเป็นครูนะคะ ผิดเป็นครูเนาะ วันนี้ก็ เนาะเฉลยข้อสอบทั้งสองข้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ครูส้มก็ขอขอบคุณทุกคนเนาะที่เข้ามาติวในเพจพี่แป้งนะคะ ปั้นข้าราชการของเราเนาะ วันนี้ครูส้มก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ <laughs> วันนี้ก็จะรีบๆหน่อยนะคะ เว้นหน้าประตูนะคะ ต้องไปรับนักเรียนที่หน้าประตูเนาะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันวัน อังคารหน้านะคะ หรือถ้าจะมาติวก็ติวฟรีได้ที่เพจพี่แป้งปั้นข้าราชการ ติวทุกวันเลยนะคะ แวะเวียนกันเข้ามานะคะ ถ้าเกิดใครไม่มีเวลาเนาะ วันนี้ครูส้มลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ